สวัสดีค่ะ 034 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอ 034 สำหรับเก็บไว้กินนานๆนะคะ ใกล้จะหมดฤดูแล้วนะคะ 034 ราคาก็เริ่มพุ่งขึ้นอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางร้านก็ขาย 120 บางร้านก็ยัง 90 101 เมื่อก่อนนี้ก็ยัง 80 70 นะคะ ช่วงนี้ราคาขึ้นค่ะ ทีนี้คนก็เริ่มกินติดรสชาติของ 034 นะคะ ก็บางคนก็อาจจะเก็บไว้กินนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นที่ Alexander Farm นำเสนอไปใส่กล่องแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟิตนะคะ แต่วันนี้จะมานำเสนอนะคะ ปอกแล้วเราก็จะใส่ถุงซีลไว้นะคะถุงนี้ แล้วเราก็จะมีเครื่องนะคะ เครื่องซีลของเราค่ะ อโวคาโดที่สุกแล้วนะคะ เราจะจัดการปลอกนะคะ ปลอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกออก แล้วเราก็จะเก็บซีนไว้กินเนาะ ซีนไว้กิน อันนี้อโวคาโดนะคะ เลือกที่สุกไม่เละนะคะ สุกพอบีบเข้านิดนิดหนึ่งนะคะ พอนิดรู้ว่าสุกน่าอร่อยนะคะ แล้วเราก็จะทำการปลอกนะคะเหตุการณ์ปอกค่ะ ปอกแล้วก็เฮาจะใส่ถุงไว้เนาะซีนให้เบิ่งเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งเนาะจ้าว่าเฮ็ดแบบใดเนาะห่างหายไปนานเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านก็เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ก็ตกแต่งบ้านอยู่ก็ยังบ่แล้วดอกจ้าบ้านก็ได้ 90% แล้วล่ะร้านก็ยังบ่แล้วอยู่จ้าก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ฝนมันตกหนักเฮ็ดหยังบ่ได้จ้าหลังจากนะคะ เอาอโวคาโดใส่ในถุงซีลแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการซีลนะคะ ซีลไว้ถนอมอาหารนะคะ ยังมาใกล้ๆนี่เห็นเราก็จะจัดการปิดฝานะคะ ไล่ลมออกก่อนค่ะ ไล่ลมออกให้หมดก่อน นี่เราก็จะมาซีลค่ะ ประมาณนี้นะคะ อากาศก็จะไม่ได้เข้านะคะ สีแดงอยู่เนาะโอเคค่ะ มันเป็นสีแดงสี หลังจากที่เรา ซีลนะคะซีลเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะอโวคาโดก็จะคงความสด ใหม่นะคะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเนี่ยค่ะไว้สัก 2-3 วันสำหรับแม่ค้าน้ำปั่นนะคะ ที่อโวคาโดสุกเยอะๆแล้วสัก10 โลงี้ จะทำการปั่นพรุ่งนี้มะรืนประมาณนี้นะคะก็จะปอกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาปั่นนะคะก็จะเอาออกมา เอากรรไกรตัดแล้วก็ปั่นก็ ความสดก็ยังคงอยู่นะคะ ความอยู่คงอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วสำหรับ คนที่จะเก็บไว้กินนานๆคือเอาเข้าช่องฟิตไว้เลยค่ะเก็บได้เป็นปีนะคะเอาออกมาละลาย ปั่นครั้งละ2ชิ้น3ชิ้นนะคะ หรือจะปั่น เอาออกมาแล้วปั่นทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ 2-3 วันก็ยังคงสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับอโวคาโดที่ว่า034ใกล้จะหมดฤดูแล้วนะคะเผื่อใครอยากจะถนอมอาหารไว้ทานนานๆยังคงชอบ034อยู่ค่ะ บูธ7ก็ออกแล้วนะคะแต่ช่วงนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะยังอ่อนนะคะแล้วก็หัวดำด้วยค่ะช่วงนี้ โอเคนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ คงจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ จะพยายามลงคลิปทุกวัน 2-3 วันทีหนึ่งประมาณนี้ค่ะจะพยายามนะคะ ตอนนี้ก็บ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะคะก็เลยยุ่งๆอยู่เลยไม่ได้ลงคลิปอะไรนะคะ แต่ก็พยายามค่ะจะลงนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย